เรามาหาเก็บดอกกระเจียวค่ะ นี่นะคะ คือดอกกระเจียว นี่ค่ะ ของเราจะปลูกผสมนะคะ ปลูกผสมกับต้นมันเบอรี่นะคะ นี่ก็คือเง่าของดอกกระเจียวนะ เดี๋ยวเรามาเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ดอกกำลังอ่อนๆเลยนะ นี่ นี่ก็คือต้นดอกกระเจียวทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ไงอีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่ค่ะ ดอกกระเจียว กระเจียวขาว บางที่เขาก็จะเรียกดอกดินนะคะ อันนี้จะหอม หอมรสชาติหวานนะคะ นี่เจออีกดอกหนึ่งแล้ว ของเราปลูกเองนะคะ ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาตินะ เราปลูกนะคะ นี่ค่ะ เราเอามาปลูกไว้เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ 5 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ แบบนี้คือแก่แล้วนะ เริ่มจะแก่แล้วนะ แบบนี้ เนี่ย คือแก่ ถ้าแบบนี้พอดีกินค่ะ อ่อนๆ กำลังดีค่ะ นี่ค่ะ ความมั่นคงทางอาหารของเรานะคะ เก็บดอกกระเจียวค่ะ